Benz NK Mega Sale The Final Call โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาใหม่กว่า 200 คันพร้อมส่วนลดจัดหนักสูงสุด 500,000 บาทหมดแล้วหมดเลยนะคะ วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้นอย่าปล่อยให้รถสวยๆหลุดมือไปนะคะ สนใจเข้าไปรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ www.benznk.com มีรถเบนซ์สวยๆให้คุณเลือกกว่า 200 คันกันเลยค่ะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ จะจ่ายแพงกว่าทำไมคะสำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยเหมือนใหม่ในราคาสุดคุ้มค่ะกับ Mercedes-Benz E200 Coupe AMG นะคะ ออกใหม่นะคะกว่า 4,550,000 บาทค่ะ แต่วันนี้ Benz NK Mega Sale The Final Call นะคะ จัดมาให้ในราคาพิเศษสุดๆ ค่ะเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดไปกว่า 1,500,000 บาทเลยค่ะ และตอนนี้มีเข้ามาคันเดียวเท่านั้นค่ะ ห้ามตัดสินใจนานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ E200 Coupe AMG ค่ะ เป็นรถปี 2018 นะคะ เลขไมล์น้อยสุดๆ ค่ะ เพียง 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และราคานะคะ พิเศษสุดๆ ค่ะ เพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีขาว Diamond White ค่ะ ซึ่งเป็นขาวมุกสุดหรูนะคะ ภายในมาพร้อมกับเบาะสีดำแดงนะคะทำให้พอตัวรถนะคะ ตัดกับสีเบาะดำแดงแล้วเนี่ยทำให้ทั้งดูหรูแล้วก็ดูสปอร์ตไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ และคันนี้นะคะ รอบคันเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling นะคะสำหรับไฟหน้านะคะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Multi Beam LED นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นไฟอัจฉริยะนะคะ และก็เป็นไฟตัวท็อปของ Mercedes-Benz เลยค่ะ สามารถปรับสูงต่ำได้อัตโนมัตินะคะ มีระบบ Adaptive High Beam อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวโค้งตามการขับขี่ของพวงมาลัยอีกด้วยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ถูกเสริมหล่อมาแล้วค่ะ ด้วยกระจังหน้าที่เป็นแบบ GT นะคะ และมีตราสัญลักษณ์ AMG ที่อยู่ด้านหน้านะคะทำให้ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ ดูหล่อแล้วก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว ลาย Double Spoke นะคะ และดีไซน์นี้ค่ะ พอเข้ากับตัวรถนะคะทำให้ดูสวยแล้วก็ดูสปอร์ตมากเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับกระจกที่เป็นแบบ frameless นะคะ เพิ่มความหล่อให้กับรถนะคะ และรถคันนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะคะ เพียงพกกุญแจไว้ใกล้ตัวเนี่ยเปิดปิดประตูรถได้อัตโนมัติอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะ คันนี้เสริมหล่อมาแล้วค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะพอตัดกับสีขาวของตัวรถค่ะทำให้ดูเด่นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ คันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาอีกด้วยค่ะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ต้องบอกว่ารุ่น E Coupe นะคะ จะมีดีไซน์ไฟท้ายที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ และคันนี้เนี่ยยังมีระบบที่เรียกว่า Hand Free Access อีกด้วยค่ะ เพียงสอดเท้าเข้าไปนะคะ ก็สามารถเปิดปิดฝาท้ายได้อัตโนมัติเลยค่ะ ต้องบอกว่าสะดวกมากๆสุดๆไปเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2,000 ซีซีนะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 184 แรงม้าค่ะ และยังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติใน G-Tronic อีกด้วยค่ะ Top Speed นะคะ สามารถทำได้สูงสุดถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ให้ทั้งความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ขับสนุกสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่ชอบรถคูเป้นะคะ ที่มีไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็นั่งแบบสะดวกสบายนะคะ พลาดกับรุ่นนี้ไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถสแกน QR code นะคะ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยนะคะสำหรับภายในนะคะก็จะมาในดีไซน์ที่เป็นสีดำสลับกับสีแดงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ หรือว่าด้านข้างนะคะ และในส่วนของคอนโซลนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็เป็นลาย black ashwood ค่ะ ซึ่งเป็นลายไม้สีดำนะคะ ซึ่งเป็นรอยได้ยากค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ รุ่น E-Class เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ wide screen นะคะ แบบยาวเลยนะคะ ที่เป็นแบบดิจิตอลค่ะ ในส่วนของแดชบอร์ดค่ะ สามารถปรับไปถึง 3 รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sport Classic แล้วก็ Progressive นะคะ คันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับ Navigation นะคะ กล้องถอยหลังค่ะ แล้วก็ระบบถอยเข้าที่จอดอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ และรถคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง High End นะคะ แบบ Burmester อีกด้วยค่ะ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ E Coupe ค่อนข้างนั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Leg Room หรือว่า Headroom นะคะ ยังเหลืออีกมากมายเลยค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับที่วางแก้วอีกด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้นั่งด้านหลังไปอีกค่ะ และรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์น้อยสุดๆนะคะ เพียงแค่ 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 3,190,000 บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะ Benz NK Mega Sale The Final Call นะคะ มาพร้อมกับราคาพิเศษสุดๆ ค่ะ เพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยนะคะ สเปคดีขนาดนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นให้รีบๆมาที่ Benz NK เลยค่ะ ทั้งสวยทั้งหรูแล้วก็ดูแพงสุดๆไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยสุดๆค่ะ ประหยัดไปกว่าออกใหม่กว่า 1,500,000 บาทเลยค่ะ คิดนานไม่ได้แล้วนะคะ ให้รีบมาที่ Benz NK เลยค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ